สวัสดีค่ะ Care the Whale at Ratchada บ้านเลขที่ หนึ่ง โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวแบงคอกฟอร์จูน พวกเราพนักงานทุกคนให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม และในทุกๆกิจกรรมนะคะ อาทิ
ทุกห้องพักของเรามีการร่วมรณรงค์ให้ลูกค้าไม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนหรือผ้าขนหนู เพื่อลดต้นทุนในการซักล้าง อีกทั้งยังนำต้นทุนในการซักล้างไปปลูกต้นไม้อีกด้วย
นอกจากนี้ชั้น สิบสอง ของเรายังมีสวนลอยฟ้า ซึ่งเปรียบเสมือนป่าใจกลางเมืองกรุงเทพ อีกทั้งยังมีการติดตั้งหน้าต่างกระจกขนาดใหญ่ เพื่อรับแสงจากพระอาทิตย์ทำให้เราสามารถลดใช้พลังงานไฟฟ้าได้เป็นจำนวนมาก
สำหรับห้องอาหารของเรานะครับมีการรณรงค์ให้ลูกค้าตักอาหารแค่พอดีและพอทานนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องเศษอาหาร ซึ่งอาจจะก่อผลกับการเกิดภาวะโลกร้อนได้เช่นกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็รณรงค์ก็คือให้ลูกค้างดใช้พลาสติกนะครับซึ่งเราก็ได้เลิกใช้หลอดพลาสติก แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพลาสติกเช่นถุงพลาสติกด้วยเช่นกันนะครับ
และนี่คือความพร้อมของโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวแบงคอกฟอร์จูนที่จะขอส่งต่อให้กับบ้านเลขที่ถัดไป